สวัสดีเด้อพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองผัวเมียหาอยู่หากินพี่น้อง หายามได้กับมานออกหาอยู่หากินนะพี่น้องได้กบเบ้าเพิ่นแล้ว โอ้โอ้โอ้ยอย่าให้มันฮ้อง <laughs> ตัวแรกแหกมาน
เอามากระของนั่น
<laughs>
จะแม่นเซ็กซี่
จะแม่นเซ็กซี่
เอามา
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
กบเบ้าพี่น้องเอ้ยมันอยู่ในเบ้า
กบเบ้าพี่น้องมันอยู่ในเบ้า
ตัวแรกให้งาน
โอ้ยจะสิฮ้องหยังลูก
เขาสวบเขาดมดมดมเอา
อืม นางสัวพี่น้องนางสัวอยู่ในหากไม้หากบัวในใบบัวในต้น ต้นหญ้าต้นหยังนี่พี่น้องสัวไปฝ่าปลา มันนั่งเบ้าอยู่ ถ้าถ้าน้ำมันต้องรอน้ำมันบกกว่านี้อีกพี่น้องปีที่แล้วหันน้ำน้ำมันบกไวเด้ กบหลายปีที่แล้วน้ำมันบกไว ตอนนี้มันยังอยู่ในใบบัวอยู่พี่น้องมันยังอยู่ในน้ำอยู่นี่มันยังอยู่ในหญ้าแบบนี้
กัน
ถ้าหาเป็นน่ะได้พี่น้องกบเบ้าน่ะ
แต่ว่ามันหักอันนี้ลาย
มันอยู่ที่คนหาได้พี่น้อง
เนาะ
คนหาบ่เป็นก็บ่ได้ได้พี่น้อง
อยู่แถวนี้
มาลุ้นมาลุ้นกันพี่น้องหนึ่งแต้มผ่านไปแล้วพี่น้อง
มันโคก โคกซะเหลือเกิน
กายนะพี่น้องปีที่แล้วนะที่เฮาหานั่น ขนาดเฮาย่างจะสิกบนั่นว่าเต้นจนเจียนจนเสียนนะพี่น้อง เต้นขามคู่น้องนั่น มันลงไปป่ามันออกจากป่ามานะพี่น้องจนเจียนจนเจียน ปีนี้รู้สึกเงียบเงียบ มันลงทงเบิดบ่ปีนี้
อืม
ผักหมอคืองามจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งเนี่ย งามอีหลี อันนี้ผักกาดช่อมอันนี้ผักบัว อันนั้นผักสลัดพี่น้องเขียวๆเอ้ยมีกบเสยพี่น้องหูปิดมันยัง
คุณ
มันยังเป็นเบ้าอยู่พี่น้องมันเบ้าอยู่กับกระปูนะ
แต้ม นี่ละก็ห้านี่นะล้ำไปล้ำเก่าเลยพี่น้อง
อืม แถวเก่าเลยพี่น้อง
ล้ำไปล้ำมามันกะ
หาอยู่แถวเก่านี่ อยู่แถวเก่านี่พี่น้องอืม
อยากอยู่ แต้มที่สองจ้า ลุ้นว่าตัวใหญ่
ให้แถวเก่านี่ ลุ้นกันว่ามันสิตัวใหญ่บ่พี่น้องแต้มที่สอง
แค่ไม่ใกล้ มาดูใกล้ๆสิ
ตัวที่สองพี่น้อง
มือห้ามาเสียมตุยๆหน่อย
หลายๆคนก็อยาก หลายๆคนก็คือสิรอคลิปหากบอยู่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศดีอยู่เดะ
เฮ้ยตัวใหญ่เลย
ฮะ
ตัวใหญ่อยู่ไหน
แม่นบ่ วันนี้ก็อากาศดีอยู่พี่น้อง เหมือนฝนสิตกอยู่เลย
มาเฮากับมาสวยพี่น้องเอ้ยมันมาสองคน
เฮามาสวยอือแต่เฮามีเสบียงอยู่พี่น้องเฮาหิวเฮาก็สิหากิน
เออมาดู ใหญ่นะ ทุกคน เกาะคางเอาเลยจ้ะ
เห็นบ่พี่น้อง
เกาะคางเอาเลยจ้ะ
เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่
อยากจกดิ
ยังเหลือหลอดอยู่พี่น้อง
เกาะคาง
หืม
มันกระโดดตึงดึงเลยทุกคน เอ้าสู้
หืม กระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมาโลดบ่มีน้องมีน้ำหยังดอก
มือคอยเนี่ย
<laughs>
อืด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 
อืม
รอเนาะ มาบวช
คนหมานหา
แอปที่สองจ้ะ
อืม
มัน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 
ตัวที่สองพี่น้องมันมันมาเอิ้นหมู่เอิ้นพวกมา มาลุ้นต่ออีกพี่น้องแฮง มันบ่มาเข้าลำว่ะ มีแต่ฮู้เกลี้ยงๆพี่น้อง
โม่นี่
เขียดอีโม่ พู้น ตัวบักใหญ่มันกำลังปิ้งเลยพี่น้อง คือเกลี้ยงแท้ล่ะ
ถ้าคือขุด
มีอยู่มันออกล่ะ
นี่ก็ได้ โอ้ นี่ไง
มีไม่มี มีแต่กระปู มีแต่กบหลังแข็ง
บอนี่เออนี่กบ
อืมมันเออหั่นแหละมันเป็นเบาอืม
นี่
นี่แหละพี่น้อง
กบน้อย
เออกบน้อยมันเป็นเบาข่อยข่อยเอาเบาข่อยเอา ฟ้าอาร์ตมันออกมาแย่ลงไปเอ้า กบแต่ว่ากบตัวน้อยพี่น้อง
กบเป่าน้อย กบเป่าน้อยทำเขียด
กบเป่าน้อย
ทำบ่เขียดได้ ได้จ้ะ ได้จ้ะ นะ
โอ้ย
เป่าน้อยอลี
กำลังกำลังออมเลยเฮ้ยสำนีนั่นอืมอืม กำลังออมกำลังปิ้งพี่น้องโอ้ยหมาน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  แต้มที่สามพี่น้องมันมันหาต่อหาต่อพี่น้อง
อุ้ยก็เขียดขาคำเลย
หาต่อ เอา เอาสุด
เขียดขาคำมาอยู่กับกบ
บ่ต้องเฮา เฮาบ่ได้หักขาเด้อพี่น้อง กบเขียดเฮาบ่ได้หักขาเฮาไปขังไว้เขียดขาคำ
เขียดขาคำ ใครเคยกินเขียดขาคำนี่เหลืองๆ
อันนี้คือเขียดขาคำใครเคยกินพี่น้องแซ่บได้เด้อ บางคนเขามักเขาเอาไปออม
เขาเอิ้นเขียดขาคำ
อืม บ่มีก็เสียดายพี่น้องมึงในฮู้นะ มันเป็นเบ้าได้พี่น้องนี่นี่ นี่มันปิดไว้ มาลุ้นกันพี่น้อง หากบพี่น้องเห็นบ่พวก สองสามคนพี่น้อง
สองสามโต
เขียดอีโม
กบน้อยอยู่นำน้อง
พี่น้อง น้ำก็บ่ได้ถือลืมลืมน้ำบ่มีจักขวดเลย
ข้อหางตายแล้ว
พักก่อนพี่น้อง พักเติมพลังก่อนพี่น้องกินข้าวอยู่กลางทง <laughs> เสียงกาก็ห้องห้องว่าสัน อีกาคือหลายแต่
ลองร้องวอนทำไมตรงนี้
อืมมาร้องทำไมตรงนี้ ซื้อข้าวมันไก่พี่น้อง หาต่อพี่น้องรุ่นต่อ แถวเก่าแล้วพี่น้องรอไปเวียนมา รอให้ก่อนจักหน่อยพี่น้องก็จังสิ พากันกลับ คนก็หาหลายอยู่พี่น้องดวงไผดวงมัน ผู้ใดหาเป็นก็ได้ผู้ใดหาเก่งก็ได้พี่น้องเนาะ ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้อง ลุ้นต่อนำกัน เนาะครับ ว่าจะได้กี่สิบตัว <laughs> แต่ตอนนี้ได้ไปละสี่ สามหรือสี่ เนาะคือฝนสิตกคัก แต่ว่าลมแห้งอยู่พี่น้อง
อุ้ยกบแล้วเฮ้ย
หือ
กบ
เอา กบพี่น้องกบ กบอีกแล้วเห็นบ่
เบิ่งนี้หาลำเก่า
เออ หาลำเก่าได้พี่น้อง คนหานั่นกะ บ่ได้อึด คือว่าแหละหมานไผหมานมัน
มาดูใกล้ๆทางนี้
อืม
อีปูเนี่ยนะ
อยู่กับกระปูพี่น้องอืมตัวบักใหญ่
ตัวใหญ่เติบอยู่ด้วยนะ
อยู่กับกระปูนี่ไง
แต้มที่สี่นะ
แต้มที่สี่
สี่บอก
สี่หรือสาสี่หรือหา
สี่
อืมอืม สี่นั่นแหละ
แต่สี่ในหันสอง
อืม เขาได้ในน้องวัวหนึ่งเนาะ ลงมาในหันสองกับเป็นสาม
แค่มาเขาจะหาแถวนี้นะ
ตัวที่สี่พี่น้อง แต้มที่สี่ ลุ่นต่ออีกพี่น้องลุ่นต่ออีก พี่น้องกบอีกแล้ว กบอีกแล้วแต่มันตัวใหญ่พี่น้อง ตัวที่ห้า ล้ำเก่ากับมันคือเก่า
เป็นคนนี้ได้
แม่นบ่
มันก็ได้
มันคืออยู่
อุ้ย
ผู้เขาขุดแล้วบ่
บ่ เขาน้ำหูบนละมันบ่เห็น
ได้ยินบ่พี่น้อง ได้ยินเสียงกบไหม กุกเอียกกุกเอียกอยู่
กบน้อย
โอ้ยกบน้อยพี่น้อง ตัวที่ห้า ห้าแต้มแล้วพี่น้องห้าแต้มแล้ว มันคือเก่ามันคือเก่าพี่น้องลุ้นต่ออีก ผู้ข้างหลังเจ้าได้เฮ้ย หาอยู่หากินพี่น้อง หาอยู่หากินตามภาษาสองผัวเมีย เนาะครับ
มาหวานนะโบจากที่หลังเลย
เจ้าคือหล่อแท้ มันมักสิอยู่ ทางคนเที่ยว
อุ๊ย
กบนะ
เดี๋ยว
นั่นกบอลี
พี่น้องเอ้ย
กบอลีพี่น้อง
กับกับถูก เป็นตะมีก็มีเด้อ
<laughs>
สิว่าก็ได้
แต่ว่าตัวบ่ใหญ่เนาะ กำลังออมพี่น้อง อืมออมใส่ใบหมัก ออมใส่ อู้ยตัวนี้ตัวงามพี่น้อง ตัวนี้งามตัวนี้งาม
มันเป็นตาได้พี่น้อง
แต่ว่ามีกบ
เฮ้ยจะมาม่านแท้ตัว
หกตัว หกตัวแล้วพี่น้อง ได้หกตัวแล้ว มานเสย ฮู้ว่าเป็นแต่มีกับมีเลยพี่น้อง เมื่อกี้นี่ก็ค้นหากับพึ่งย่างขึ้นไปนี่
หาบ่
เออเขาหากบได้พึ่งย่างขึ้นไปสองสองคนนั่น อืม ซุเพิ่นก็พากันยืนอยู่ได้นี่แหละ นี่ ลัก ลักงัวเขานะพี่น้อง <laughs>
มันหูมันมันอันงัวเหยียบนะเฮาของขุดเบิ่งเพราะว่างัวเหยียบแล้วมัน
หกแต้มแล้วพี่น้อง
เกี่ยงระวังลง
ลุ้นต่อลุ้นต่อพี่น้องลุ้นอีกลุ้นอีก อืมไปรอดู เขียดหมูใหญ่พี่น้อง มันต้องให้นะมันต้องให้เจเจี๊ยบ มาไล่คูบ
โอ้ยนางบ่ได้เห็นนางบ่ได้ทันนางเด้อ
<laughs> หาอยู่หากินตามฤดูกาลพี่น้องเอ้ย ฤดูกาลนู่นนี่นั่น
เขียนเฮาก็หาได้ยังไง
อืม แต่ว่าข้อยอยากไปหาหอย หอยเดือพี่น้อง แต่ว่าซุมเพิ่นไปก็บ่ได้มื้อนะ ทางบ้านแม่เสี่ยวตุ้ยมัน มันบ่หลายคือทางอื่นพี่น้อง ทางเขตอื่นน่ะหอยเดือเขาสิหลาย เวลาเขาไปหาเขาได้โกนละเป็นสิบพี่น้อง ฤดูการหากบก็หากบหาเขียดให้พี่น้องปองปลายเบิ่งพี่น้อง เนาะครับ หน้าแย่ไข่มดแดงก็หาแย่ไข่มดแดงให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่แหละเนาะพี่น้อง มาลุ้นต่ออยู่พี่น้อง ตอนนี้ได้ไปแล้วคือหกแต้มพี่น้อง หกแต้มหกตัว มาลุ้นต่ออยู่พี่น้องเฮาสิลงไปแถวนี้เฮาก็สิอวยขึ้นแล้วพี่น้อง เนาะครับ อากาศดีดี สวยงามตามท้องเรื่อง อืมเอาโลดเฮ้ยสำนันนะเขียด
เอา
เอา แม่คุดน่ะแตกครับที่พี่น้อง ถูกหู จักว่าเขาขุดเอากบจักว่าเขาขุดเอากระปูพี่น้องเอ้ยแตกเบิด
น้อยน่าจะมีนะเนี่ย
อืมเรามั่นใจพี่น้อง เรามั่นใจมันสิมีกบหน่อยแล้ววะ
กบเขียดกบซ้ำเขียด เลิกตายแฮะ
บ่ตัวตัวเอง ตัวตัวเองไง
ไม่ได้แย่นะเราขุดเลย เราว่ามั่นใจว่ามันจะมี
หึ ตัวตัวเองมีแต่กบหลังแข็งอ่ะแหละ อืม
มีกบไหม
มาลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิมีบ่
คือปืนเลยนะ อุ้ยเสียงชักอะไร
แต่ แต่ที่เฮาหาเฮาหาที่ผ่านมาก็คือฮู้แล้วมันก็คือมีกบครับพี่น้อง ที่มันเกี่ยง
กบอะไร มันตัวน้อยจังล่ะ
แม่นบ่
ก็ตัวน้อยแค่นี้
โอ้ยพี่น้อง
คอยระวังมันจะโตบักง่ายเลย
กำลัง กำลังออม <laughs> ใส่กำลังออมพี่น้องตัวที่แปด
โอ้ เจ็ดหรือแปด
แปดตัว
กบกับกบขี่กระตือก
กบน้อยพี่น้องก็ยังดีกว่าบ่ได้
อืม
ไอ้บ่มันบ่ให้ตัวใหญ่จักโตบ่
มาพอ
พี่น้อง
ตัวบุ
มื้อนี้ได้แต่มื้อนี้มานแต่ว่ามานกบน้อยพี่น้อง
ตัวบุญ
ตัวบ่ใหญ่ รุ่นอีกพี่น้อง
กบได้นี่นะ แข็งๆเลย
อืมเกลี้ยงเฮ้ย กบอีหลีบ่จัก
เถอะ
กบเบาบ่จักพี่น้องกบเบาบ่จัก เนาะพี่น้องเนาะ ตัวพี่น้องอีกแล้วให้พี่น้องลุ้นนำ หลายๆคนก็ลุ้นนำอยู่ดอก เวลาเฮาเวลาเวลาเฮาได้กบก็กรีดนำอยู่ได้เฮ้ย พี่ๆเพิ่นว่า พี่ก็กรีดด้วยพี่ก็
มีแต่มดจ้ะ
อืม ไปสิไปหูมันอาจสิอยู่กับหมด
หลุดตายแท้
แต่ว่าเกลี้ยงอยู่ได
เออหูดกับหูอาด
อืมมันเกลี้ยงลงอยู่
เบา
เรือหลอดเขาอะนะพี่น้องกบเบ้าเรือหลอดเขา เรือหลอดคนที่หาขุดกระปู
มีแต่กระปู
<laughs>
ปูเบ้าโอ้ยคุณหลอกดาว
โอ้ย
ไม่เอา
งามดิ งามดิงามดิ ฮะ กบบ่
ตามไปนั่นแหละ มันเบ้าอีกได้
อืม
เบ้าน้อย
เห็นบ่พี่น้อง
อืม
เห็นบ่ นี่ กบเบาพี่น้องอืมอืม อืม กบเบาน้อย อืม กะกะงามอยู่ใด
อืม
อืม แปดตัวที่แปดพี่น้อง
น้อยๆ
<laughs> รุ่นอีกรุ่นอีกแล้วนี่ฮะปีก่อนก็มีแต่ตัวส่ำนี้แหละ บ่มีตัวใหญ่เหยียบแล้วฮู้นะ อืมเสียได้หมู่
อีโม่
เจ้าก็ลูก กบอีกล่ะ
อืมขอบคุณดิ อุ้ย
เห็นบ่พี่น้องนะ เห็นบ่ครับ โอ้ยกบมีแต่ใส่เดียวเลยพี่น้องมือนี่ มีแต่ใส่เดียว
ก็ข้าเลย
ตัวที่เก้า
ฮะ
อืมตัวที่เก้าพี่น้อง
นี่มันเด้พี่น้อง
อืม
ผู้เก่ามัน
มีแต่ใส่เดียวเลยพี่น้องใส่กำลังงาม
มันเขาผู้เก่า
กำลังปิ้งแซ่บกำลังออมแซ่บพี่น้อง
เขามีหูเลยแบบนี้แล้ว
อืม รุ่นอีกรุ่นอีก เนาะ เพิ่นมานั่งหยังอยู่นี่ ฮู้มีให้เขาบ่เขามานั่งหยังอยู่นี่ อ๋อยตัวนี้น้อยแต่ว่าบ่เอาพี่น้องปล่อยมัน น้อยโพด สัวหากบเบา อืมพี่น้อง พี่ เขียดหมูใหญ่เขียดหมูใหญ่ พี่น้อง <laughs> เกือบบ่ได้ไล่คุบ ปีง เนาะพี่น้อง โดนเหยียบแน่ เห็นบ่อืม หาเอาเขียดนี่พี่น้อง เขียดสะอ้อนได้มีตัวใหญ่ๆ เฮาเลือกเอาได้พี่น้องเขียด เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ซ้ำนี่ สิเลาะเบิ่งแถวนี้ก่อนพี่น้องจักหน่อย ก็สิได้พากันอวยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบบ่ายโมงแล้วพี่น้อง บ่ายโมงสิบนาทีแล้วเนาะครับ
ได้เลยเข้ามา
อืม
ประมาณสิบเอ็ดโมง
กบอีกแล้วพี่น้อง มีกบเสย
อุ้ยท้องกระปุก
ฮะ สองตัวบ่ซ้อนกันคือตุยๆบ่อืมก็บ่น้อยได้อละเฮ้ย
ธรรมดา
ก็ตัวใหญ่อยู่เฮ้ยอืม ตัวที่สิบ ปี๊ดพี่น้องได้สิบโตแหละ วนไปเวียนมาอยู่ได้แถวนี้นั่นนะ
แถมเขียดอีกที่ตัว
เฮาบ่ทันละไปฮอดไสได้พี่น้องอืมสอนกับเขียด ซ้ำสองนิ้วเขียดอีหมู่นะพี่น้องโอ้ยม่วนเด้ หาอีกก่อนจักหน่อยพี่น้องแฮงหาแฮงม่วน
ปูกับท้องตัวเนาะ
สิบโตแล้วพี่น้องได้สิบโตแล้วกบนั่น หาหม่องเก่าแล้วพี่น้องแถวใกล้ๆนี่ เออ
เก่าที่เดิมพี่น้องเลยนะ
ที่เก่าที่เดิมเพิ่มเติมก็คือหมานคือเก่าพี่น้องรุ่นอีกรุ่นอีกพี่น้อง ให้ พาพี่น้อง รุ่นอีกจักหน่อยพี่น้อง จังสิอำลาพาจากเนาะพี่น้องเนาะอืมไป เอา มีกบสวยพี่น้อง นี่กบน้อย อืม <laughs> สิบเอ็ดตัว อยากหัวเด้อยากหาต่ออยู่พี่น้องแต่ว่าเมื่อยกันเลย เลยสิพากันเมื่อแล้วพี่น้องสิพากันอวยกลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเอ้ย
อืม
หาแต่ลำเก่ากับมันหาอยู่หัว
ม้วนม้วนพี่น้องเบิ่งใส่พี่น้องเบิ่ง
เจ้าเอ๋ อ๋อพี่น้องเก็บเครื่องของขนาดตัวใหญ่แล้วนี่
อืมพี่น้องเบิ่งนะ อืม
ถ้าตัวใหญ่เต็ม
เกือบครึ่งของพี่น้องเลย
ตัวใหญ่เนาะ เอาละมา
สมมานคักมานแหน่แต่พี่น้องได้สิบเอ็ดตัวบ่รวมเขียดหมูเด้อพี่น้องเขียดก็ได้ได้อยู่ประมาณหีบพุ่นละ มีแต่ตัวใหญ่ๆเขียดกะเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่เขามารับชมพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจจังไดก็ฝากดูฝากส้มเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อมาสองคนมานคือเก่าติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้อง
สุขภาพกำลังใจให้สองพ่อแม่ได้วันนี้มาสองคนเด้อจ้าพี่น้องกับหมานคือเก่าจ้า หยิบฮักคือกบคือเขียดนี่บ่พลาดจ้า
อืม
หมานตลอดค่ะคันมีกบได้พี่น้อง
จ้า
ไปตามที่นากันแล้วกันนะพี่น้อง
ไปติดตามคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับผม
ที่นี่เขาก็สิภาพอากาศว่าอยู่กลางทุ่งเนี่ยแหละจ้าแล้วก็สิหาเลาะเมื่อ
สิเลาะขึ้นเมื่อแล้วพี่น้อง
พากลับบ้านไปเอาเบี้ยพักน้ำตุ๋นมาแรงกับปลูกผักติดตามต่อได้จ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
อืม สิมาปลูกผัก สวัสดีครับผม ฝากดูโฆษณาเลยเด้อพี่น้องเด้อ